I'm back, and I'm better than ever.
<laughs> สวัสดีแฟนมวยปล้ำทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่สถานีมวยปล้ำนะฮะ ในวิดีโอนี้ครับเราจะมาพบกับ Kevin Owens นะฮะอีกหนึ่งนักมวยปล้ำฝีมือดีของสมาคม WWE ที่ก็ได้สร้างวีรกรรมเอาไว้มากมายเลยทีเดียวนะฮะ ในคลิปนี้เราจึงขอนำเสนอ 5 วีรกรรมเลือดร้อนของ Kevin Owens ครับ เพื่อไม่เสียเวลาเราไปลุยกันได้เลยครับ Fight Owens Fight อันดับที่ 5 กระทืบแรปเปอร์ เปิดมาอันดับที่ 5 นี้ครับห้าวจัดเลยทีเดียวครับ ขอพามาในศึก Raw ในวันที่ 15 มิถุนายนปี 2015 ครับ ซึ่งในค่ำคืนนั้นเนี่ยทางสมาคม WWE ได้อัญเชิญแรปเปอร์ชื่อดังอย่าง MGK หรือ Machine Gun Kelly นะฮะ ออกมาโชว์ตัวแรปสดในรายการด้วยนะฮะ ทันทีที่แรปเสร็จนะครับ MGK เนี่ยก็ทำการโบกไม้โบกมือให้แฟนๆในสนามนะฮะ ในขณะนั้นเอง Kevin Owens ครับก็ออกมาพร้อมกับปรบมือนะฮะทางด้าน MGK นะฮะจึงทำการขอจับมือนะฮะนึกว่าพี่โอเว่นส์นะฮะจะมาชื่นชมครับผมแต่ว่าที่ไหนได้ครับพี่แกไม่ยอมจับครับท่านผู้ชมครับทำให้พ่อหนุ่มแรปเปอร์เนี่ยไม่พอใจอย่างมากเลยทีเดียวถามเฮ้ยมึงจะไงวะไอ้กากนี่ฉันเป็นแรปเปอร์ชื่อดังเลยนะเว้ยแกอย่ามาทำนิสัยแบบนี้กับฉันเชียวนะนี่มันถิ่นของฉันแฟนๆเมืองนี้นะก็เป็นติ่งฉันกันทั้งนั้นน่ะแหละแกน่ะไสหัวออกไป แล้วก็ทำการผลักอก Kevin Owens นะฮะรวมถึงย้ำอีกทีว่ามึงมันไอ้กากหมูด้าน Kevin Owens ได้ยินแบบนี้ไม่พูดมากครับผมรีบเข้าไปกระทืบพ่อหนุ่มแรปเปอร์ทันทีนะฮะมึงว่าใครกากหมูฮะนี่แรปเปอร์เขาด่ากันแบบนี้แล้วสมัยนี้น่ะกระจอกชิบหายเลยมานี่สิจากนั้นนะฮะก็จัดการกับหนุ่มแรปเปอร์ไปนะใส่ท่า power bomb ฟาดลงไปอย่างแรงดับอนาถเลยทีเดียวหลังหักแน่ๆครับถึงกับร้องบอกพ่อแก้วแม่แก้วช่วยลูกด้วยเป็นยังไงล่ะครับพ่อหนุ่มแรปเปอร์จำเอาไว้อย่ามากร่างกับ Kevin Owens แล้วพี่แกก็เดินหนีไปอย่างสะใจนะฮะ อันดับที่ 4 ท้าชนนักมวยปล้ำเบอร์หนึ่งของสมาคม มันต่อกันในอันดับที่ 4 นี้ครับท่านผู้ชมครับ Kevin Owens นะฮะยังคงเกรี้ยวกราดได้อีกนะครับในตอนนั้นเนี่ยพี่แกเป็นแชมป์ของ NXT อยู่ครับแต่จู่ๆเนี่ยก็นึกสนุกครับจึงขอมาบุกค่ายหลักอย่าง Raw นะครับในเดือนพฤษภาคมปี 2015 ที่ในตอนนั้นนะครับจอห์นซีนานักมวยปล้ำเบอร์หนึ่งของสมาคมนะฮะกำลังพูดบนเวที พูดเกี่ยวกับการเป็นแชมป์ US นะฮะและความภาคภูมิใจของชาวอเมริกันต่างๆนานานะฮะทันใดนั้นเอง Kevin Owens จากค่าย NXT ก็เปิดตัวออกมาพร้อมกับเข็มขัดแชมป์ NXT ครับมาเผชิญหน้ากับจอห์นซีนา Kevin Owens ถามเฮ้ยนี่เอ็งน่ะเหรอบักเกรียนที่ใครๆเขาว่าเทพนักเทพหนาน่ะเอ็งใช่ไหมที่เป็นยอดนักมวยปล้ำเบอร์หนึ่งของสมาคมแห่งนี้น่ะจอห์นซีนาบอกแม่นแล้วสูนี่แหละตัวจริงเสียงจริงเลยจะบอกให้แล้วแกน่ะเป็นใครกันแน่ฮะคงจะเป็นพวก no name จากค่ายเล็กๆแน่เลยใช่ไหมแล้วขึ้นมาทำอะไรที่นี่ล่ะเนี่ย Kevin Owens จึงถามกลับไปเฮ้ยไอแชมป์ US ของค่ายหลักเนี่ยมันเจ๋งจริงเปล่าวะฮะงั้นเจอกับแชมป์ NXT หน่อยจะเป็นยังไงอยากรู้เหลือเกิน ตัวตัวเลยไหมจะได้ให้มันรู้กันไปเลย ซีน่าโมโหนะฮะบอกเฮ้ยไอ้นักมวยปล้ำ no name คนนี้เนี่ยกล้าดียังไงเนี่ยฮะมากร่างในค่ายหลัก นี่ฉันเป็นแชมป์ US และอดีตแชมป์โลกถึง 15 สมัยเลยนะเว้ย ว่าแล้วก็จัดเลยครับ Kevin Owens เปิดก่อนครับจัดการกระทืบจอห์นซีน่านะฮะแล้วก็ต่อด้วยท่าไม้ตาย Pop Up Power Bomb ใส่จอห์นซีน่าดับอนาถกลางเวทีไป ซ้ำโอเว่นส์นะฮะยังทำการดูหมิ่นเหยียบเข็มขัดแชมป์ US ของจอห์นซีนาและก็ชูแชมป์ NXT ของตนขึ้นเหนือหัวนะฮะบอกว่าไอ้พวกค่ายหลักนะมันกระจอกมากเลย แล้วก็เดินหนีจากไปพร้อมสีหน้าอันเย้ยหยันนะฮะซึ่งวีรกรรมครั้งนี้ก็เป็นอะไรที่บ้าดีเดือดเหลือเกินครับจากนักมวยปล้ำ NXT เนี่ยครับที่ขึ้นมาเล่นงานนักมวยปล้ำของค่ายใหญ่แถมนักมวยปล้ำที่ถูกเล่นงานยังเป็นเบอร์หนึ่งของสมาคมอย่างจอห์นซีนาอีกด้วยนะฮะซึ่งก็ต้องบอกเลยครับว่าตอนนั้น Kevin Owens เพิ่งมาใหม่ๆยังไม่ค่อยมีใครรู้จักแต่หลังจากกระทืบจอห์นซีนาในครั้งนั้นเนี่ยทำให้ผู้คนฮือฮาและต้องย้อนกลับไปดูประวัติเลยครับว่านักมวยปล้ำหน้าใหม่คนนี้เป็นใครกันแน่ทำไมถึงกล้าขนาดนี้และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของการก้าวสู่การเป็นนักมวยปล้ำคนสำคัญของสมาคม WWE ของ Kevin Owens นั่นเองนะฮะ อันดับที่ 3 เอาชนะจอห์นซีนาได้ด้วยตัวเองมาต่อกันในอันดับที่ 3 นี้ครับสืบเนื่องจากเหตุการณ์ที่แล้วนั่นแหละนะฮะหลังจากที่ Kevin Owens ออกไปกระทืบจอห์นซีนาจนสิ้นสภาพแล้วนะฮะทำให้ทั้งสองได้เปิดศึกและเตรียมจะ fight กันตัวต่อตัวที่ศึก Elimination Chamber ปี 2015 ครับแม้ว่าในตอนแรกเนี่ย Kevin Owens จะหาญกล้านะฮะเล่นกระทืบซีน่าซะจนจมกองตีนเลยทีเดียวแต่ถ้าหากเทียบชื่อชั้นกันแล้วนะฮะ Kevin Owens เนี่ยยังห่างกับจอห์นซีน่าอีกมากเลยทีเดียวครับเรียกได้เลยครับว่าคนหนึงเนี่ย big name จริงๆส่วนอีกคนหนึงก็ประมาณ no name ไปเลยก็ว่าได้นะฮะโดยในตอนนั้นซีน่าเนี่ยก็เป็นที่ทราบกันดีครับว่าเขาคือเบอร์หนึ่งของสมาคมเรียกได้ว่าเทพที่สุดในตอนนั้นแล้วก็ว่าได้นะฮะซ้ำยังเป็นอดีตแชมป์โลกถึง 15 สมัยในตอนนั้นครับส่วน Kevin Owens นะฮะก็เป็นเพียงแค่นักมวยปล้ำอินดี้ที่เพิ่งเข้ามาใน NXT นะฮะแล้วก็เพิ่งได้เป็นแชมป์และถึงจะเป็นแชมป์ก็ตามแต่ก็เรียกได้ว่ายังห่างชั้นกันอีกไกลเมื่อเทียบกับซีน่านะฮะดังนั้นในศึกนี้เนี่ยครับมั่นใจได้เลยว่าหน้าใหม่คนนี้เนี่ยก็น่าจะต้องพ่ายแพ้ไปอย่างแน่นอนครับพอถึงคราวต้องสู้กันจริงครับทั้งสองสู้กันอย่างสูสีดุเดือดเหลือเกินแต่ผลที่ออกมากลับผิดคาดนะฮะจนทำเอาแฟนๆในสนามช็อกหนักมากเลยทีเดียวเมื่อทางด้าน Kevin Owens สามารถเอาชนะจอห์นซีน่าไปได้ครับอีกทั้งชัยชนะในครั้งนี้นะฮะยังเป็นชัยชนะที่ขาวสะอาดอีกด้วยครับท่านผู้ชมเป็นการชนะด้วยฝีมือที่แท้จริงของ Kevin Owens เรียกได้ว่าถึงกับตะลึงกันไปตามๆกันเลยนะฮะที่นักมวยปล้ำ NXT อย่าง Kevin Owens เนี่ยสามารถชนะจอห์นซีน่าได้อย่างไร้ข้อกังขากันเลยทีเดียว อันดับที่ 2 ทะเลาะวิวาทกลางลานจอดรถมาต่อกันในอันดับที่ 2 นี้นะท่านผู้ชมครับยังคงเดือดอยู่กับ Kevin Owens นะครับผมไม่แน่ใจว่าลูกชิ้นต้มสุกหรือยังนะฮะซึ่งในเหตุการณ์นี้นะครับก็ขอพามาที่ศึก SmackDown ในวันที่ 9 กรกฎาคมปี 2019 ครับเหตุเกิดขึ้นณลานจอดรถนะครับโดยเหล่านักมวยปล้ำเนี่ยก็ค่อยๆทยอยเดินออกมายังสนามเตรียมกันขึ้นปล้ำนะครับผมซึ่งในหนึ่งในนั้นเนี่ยก็เป็นนักมวยปล้ำยอดฝีมืออีกคนหนึ่งอย่างดอล์ฟซิกเลอร์นั่นเองนะฮะเดินทางมาถึงเนี่ยก็พุ่งเป้าเข้ามาขอสัมภาษณ์เลยทีเดียวน้องนางผู้สัมภาษณ์ถามตรงๆพี่ดอล์ฟคะพี่คิดยังไงกับ Kevin Owens ล่ะคะดอล์ฟซิกเลอร์ไม่รอช้าตอบทันทีบอกโอเว่นนะมันกระจอกมากเลยนะจะบอกให้มันเป็นพวกไร้ประโยชน์มันนะต้องขอให้พี่ช่วยอยู่ตลอดเลยพี่จะบอกให้นะต้องขอให้พี่แบกมันไว้บนหลังเนี่ยเหนื่อยก็เหนื่อยเหมือนกับที่พี่แบกสมาคมแห่งนี้มา10 กว่าปีเนี่ยสรุปก็คือโอเว่นเนี่ยมันเป็นพวกขึ้นอืดไร้ประโยชน์เข้าใจไหมน้อง ทันใดนั้นเองครับ Kevin Owens ก็ขับรถมาจอดข้างหลังนะฮะบอกไอ้เช็ดเคกูได้ยินเต็มๆเลยนะไอ้เวรแบบนี้ต้องบีบแตรไล่สักหน่อยแล้วจัดไปเลยดังๆบีบเรื่อยๆให้มันไม่ได้พูดไปเลยดอฟหันมาถามเฮ้ยเอ็งบีบแตรอะไรของเอ็งวะนี่มันเวลาของฉันที่แกควรจะมีมารยาทบ้างบีบแตรหาพ่อมึงแล้วจากนั้นทั้งสองก็มีปากเสียงกันนะฮะแล้วก็บอกได้เลยครับว่าไม่ต้องเข้าไปถึงสนามหรอกครับใส่แม่งตรงนี้แหละฮะกระทืบแม่งเลยครับ Kevin Owens เปิดก่อนต่อยหน้าดอฟจนกระเด็นดอฟบอกโอ้เฮ้อแบบนี้กูขึ้นนะไอ้เวรอย่ามายุ่งกับกูแล้วก็ทำการต่อยกลับไปเลยนะฮะทั้งสองต่อยกันกลางลานจอดรถนะฮะเอาซะวุ่นวายจนหลายคนต้องเข้ามาห้ามครับบอกพวกมึงทำไมไม่ไปตีกันในสนามดีๆเขาก็มีไว้ให้เนี่ยโถ่เอ้ยจนกระทั่งเชนแม็กแมนนะฮะต้องออกมาห้ามครับแล้วบอกว่าเฮ้ยนี่พวกนายนะใจเย็นก่อนสิอย่ารีบนี่มันลานจอดรถนะมากระทืบอะไรกันตรงนี้ไปเข้าไปในสนามนั่นไปกว่าจะแยกทั้งสองคนออกจากกันได้นะฮะแล้วก็เล่นเอาปากแตกไปซะแล้วครับและนี่แหละครับ Kevin Owens ครับใส่เดียวได้หมดไม่สนสถานที่มั่นใจสุดๆไปเลยนะครับก็ช่วยไม่ได้ครับเพราะว่าใจมันสู้นะฮะ Fight Owens Fight นะฮะท่านผู้ชม อันดับที่ 1 กระทืบท่านประธานใหญ่ของสมาคม และแล้วก็มาถึงอันดับที่ 1 นี้ครับพามาในศึก SmackDown วันที่ 12 กันยายน ปี 2017 ครับ Kevin Owens กำลังหัวร้อนที่ถูกเชนแม็กแมนลูกชายของประธานบริษัทเนี่ยเล่นงานตนเองไป โอเว่นบอกว่าสิ่งที่เชนทำน่ะมันน่ารังเกียจมาก แต่ที่ผมไม่โต้ตอบนะก็เพราะว่าผมเคารพผู้มีอำนาจ แต่ถ้ายังไม่จบอย่างนี้แล้วก็ผมฟ้องศาลแน่จะบอกให้ ไม่สนหรอกว่าใครเป็นใคร ต่อให้พ่อมันกูก็จะฟ้องนี่แหละ เรียกได้ว่าเดือดจัดเลยนะฮะสำหรับ Kevin Owens ในที่สุดวินส์แม็กแมนประธานบริษัทนะครับก็ออกมาด้วยตนเองเลยทีเดียวถาม
เฮ้ยโอเว่นเอ็งเป็นว่าอะไรวะฮะ
Kevin Owens จึงตอบกลับไปว่าเอ้ยท่านประธานท่านมาก็ดีแล้ว นี่จะรังเกียจไหมถ้าผมเนี่ยจะเรียกท่านว่าวินส์เฉยๆไม่ต้องมียศไม่ต้องมีอะไรได้เปล่าไม่น่าใช่ปัญหานะโอเคไอ้วินส์ลูกแกน่ะมันหาเรื่องเปรี้ยวตีนหลายรอบนะสงสัยอยากจะโดนใช่ไหม
เออนี่มึงใจเย็นสิวะที่มึงบอกจะฟ้องศาลนะมึงพูดเล่นใช่ไหมคิดดีๆก่อนนะไม่งั้นฉันจะใช้อำนาจที่ฉันมีเนี่ยนายแพ้คดีแน่ๆนายจะล้มละลายหมดตัวเลยรู้หรือเปล่า
จากนั้นวินส์จึงทำการพูดยั่วยุใส่โอเว่นส์นะฮะพูดไปพูดมาใน Kevin Owens ก็หัวร้อนหนักขึ้นเรื่อยๆและสุดท้ายก็ทำลงไปในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดว่าเขาจะทำนะฮะไม่มีใครกล้าทำด้วยอีกต่างหากครับทันใดนั้นเอง Kevin Owens จึงทำการโหม่งโจะเข้าให้ทีเดียวเลยนะครับท่านผู้ชมครับเอาหัวโหม่งกระบาลของท่านประธานบริษัทครับซึ่งเป็นเจ้านายของตนเองด้วยนะครับเรียกได้ว่าหัวแตกกันเลยทีเดียวเอาซะประธานล้มหงายท้องลงไปนอนกับพื้นครับผมจะบอกให้นะท่านประธานท่านอย่ามาข่มขู่ผมนะอย่าคิดว่าผมจะกลัวนะที่ผมโหม่งกระบาลนี่นะก็เป็นแค่การเตือนสติเท่านั้น
เออนี่ขนาดเตือนสตินะเอาสมึนขนาดนี้เลยแล้ววะเนี่ยฮะยังไม่มีใครมาช่วยกูอีกเฮ้ยไม่มีใครมาช่วยกูลุกเองก็ได้
จากนั้นวินส์จะต่อย Kevin Owens คืนนะฮะแต่ Kevin Owens บล็อกหมัดของวินส์ไว้ได้แล้วก็ทำการตบล้มหงายคว่ำไปอีกทีนึงนะฮะสภาพดูไม่จืดเลยครับประธานบริษัทนะฮะฉุนขาดขนาดนี้ถาม
เฮ้ยนี่มึงเป็นแค่ลูกจ้างกูนะมึงกล้ามากระทืบกู ที่เป็นประธานบริษัทเลยอย่างนั้นเหรอ
จนกระทั่งในที่สุดนะครับไม่รู้ว่าไปอยู่ไหนกันมานะออกมาช้าชิบหายเลยกรรมการนะครับขึ้นมาห้ามครับผมบอกว่าเฮ้ยพี่เว้นพี่เว้นหยุดก่อนครับใจเย็นครับวินซ์ถึงก็ถามว่า
มึงเพิ่งมาห้ามตอนนี้เนี่ยนะไอ้เวร
โอ้ขอโทษทีครับท่านประธานผมพอดีไปเข้าห้องน้ำมานะฮะยังไม่จบนะฮะท่านผู้ชมครับท่านประธานตะเกียกตะกายลุกขึ้นมายืนได้อีกครั้งนะฮะโอเว่นเห็นแบบนี้ก็จึง superkick เตะปากท่านประธานบริษัทไปนะฮะอย่างแรงเลยทีเดียว ถือว่าเป็นเรื่องของการสัมมนาคุณไปนะฮะเหล่ากรรมการบอกเออนี่ท่านประธานครับท่านนอนไว้เถอะครับอย่าลุกขึ้นมาอีกเลยแกล้งตายไปเลยก็ได้ครับไม่งั้นโดนอีกแน่ๆนอนต่ำๆไว้นะครับท่านประธานครับแต่ทว่าครับ Kevin Owens ก็บ้าดีเดือดนะฮะจึงจับท่านประธานมานอนกลางเวทีบอกไม่ต้องมาทำเป็นสำออยไอ้เวรมานี่เลยมึงอะไอ้ประธาน และจัดการขึ้นเชือกเส้นบนสุดนะฮะกระโดดลงมาอัดทับร่างของท่านประธานจนดับสนิทครับสภาพนี่ไม่เหลืออะไรเลยทีเดียวนะฮะเรียกทีมแพทย์มาดูอาการอย่างด่วนเลยครับสำหรับฝ่ายกรรมการนะฮะแฟนๆข้างเวทีบอกโอ้โหสภาพนี้ไปวัดเลยดีกว่าครับท่านไม่ต้องเรียกแพทย์แล้วครับเดี๋ยวผมบอกให้พระสงฆ์รอสวดเลยทีมแพทย์ถึงก็ตะโกนกลับไปด่าว่ายังเว้ยยังยังยังท่านประธานยังหายใจอยู่ไปมึงรีบแบกท่านประธานไปส่งโรงพยาบาลได้แล้วนี่ขนาดแก่ขนาดนี้แล้วนะฮะยังมาลนหาตีนให้ลูกน้องกระทืบเล่นอีกต่างหากครับท่านผู้ชมสมกับเป็นวินส์แม็กแมนจริงๆนะฮะและเราก็ขอจากกันกับอันดับนี้ด้วยสภาพอันสะบักสะบอมของท่านประธานวินส์แม็กแมนที่กำลังถูกหามไปส่งโรงพยาบาลและนี่แหละครับคือ Kevin Owens สุดยอดนักมวยปล้ำที่ทำได้ทุกอย่างนะฮะมีฝีมือดีปล้ำมันลีลาพริ้วไหวแม้จะตัวใหญ่ก็ตามตลกเฮฮาก็ได้จริงจังก็ดีหรือแม้จะให้เลวเนี่ยก็เลวแบบไม่ขัดศรัทธาเลยทีเดียวนะฮะยิ่งถ้าต้องบ้าดีเดือดแล้วก็ยิ่งสะใจครับผม นี่ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับ 5 วีรกรรมเลือดร้อนของ Kevin Owens ครับใน 5 วีรกรรมนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบวีรกรรมไหนมากที่สุดนะฮะก็สามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ได้ข้างล่างเลยนะครับผมหากท่านผู้ชมท่านใดนะฮะสนใจข้อมูลข่าวสารรวมถึงความรู้สาระและความบันเทิงต่างๆเกี่ยวกับวงการมวยปล้ำสามารถเข้าไปกดติดตาม Fanpage World Wrestling Mania ใน Facebook ได้เลยนะครับหากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามสถานีมวยปล้ำเอาไว้ให้ด้วยนะฮะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆมีสาระเกี่ยวกับมวยปล้ำที่จะนำมาลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกสัปดาห์เลยนะฮะสำหรับในคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้ครับสถานีมวยปล้ำขอลาไปก่อนขอขอบคุณมากและสวัสดีครับ